ปางกอนกี้มีลิงตัวหนึ่งเป็นลิงน้อยที่ไม่นิสัยหมักหลอกลิงคือมันหมักหยอกทางแนวโลเลและทางแนวเป็นตาอันตรายลิงตัวอื่นพยายามสั่งสอนมันอยู่เรื่อยว่าควรเจมเนื้อเจมตัวให้หลายๆถ้าบ่ดังนั้นมันสิเจ็บตัวแต่ว่ามันไม่ยอมฟังความผู้ใดเลยมือหนึ่ง เลีงน้อยตัวนี้แลนลิเข้าป่าปีนขึ้นไปทึงต้นไม้สูงๆแล้วจองเครือเขาโยนตูไปมาโดยบอลหมัดระวังแล้วทันใดมันก็ตกลงไปถึงป่านหนามหนามอันหนึ่งทั้งยาวทั้งแหลมเสียบไปหางมันจนซอดโอ้ยโอ้ยโอยมันคางโอ้ยมาเจ็บแท้เด้แล้วต่อมา มันก็ห้องเสียงดังขับที่เห็นตัววอลลิงทอยตัวนี้โบแมนลิงใจกล้าแต่อย่างใดข้อมพอดีเวลานั้นมีส้างตัดผมยางไก่มามือถือมิดแถมานำลิงมาบเห็นส้างตัดผมก็ห้องใส่เลยวนวะซอยคอยแด้ส้างเอ้ยซอยตัดน้ำออกจากหางคอยได้ดูสทุ ดังนี้สร้างตัดผมเลยเอามีแถออกมาเกียบจะตัดหนามแต่อย่าลืมว่าลิงทอยตัวนี้แมนลิงขีย้ยยเมื่อมันเห็นมีแถมาใกล้หางมันก็ห้องวากหวากขึ้นโอ้ยมันสิบาทคอยมันทั้งห้องทั้งเต้นขยงมีแถก็เลยตัดไปหางขาดปุด๊ด เมื่อลิงเห็นหางตนเองขาดมันก็ใจให้ขึ้นวอวือมันว่าว่าบึงดูเจ้าเห็นอย่างกับหางคอยจะต้องเอาหางโตขึ้นในคอยได้ถ้าตตองมาได้เจะต้องเอามีแท้ให้คอยก็แทนแล้วว่าส้่งตัดผมเบ่อาจต่อหางลิ่งขึ้นได้ดังนี้แทนที่จะเห็นแนวนั้นเราก็เลยเอามีแทลให้ลิง แล้วลิงถอยก็เข้าป่าไปถือมิถ่ไปนำเบิ่งมันเป็นตะหัวยหลีเมื่อหางมันกินแต่มันก็พอใจหลายที่ได้ไมีแถ้จนลืมคิดเรื่องหางตนเองมาเวลานี้ลิงไปพ่อแม่เฒ่าคนหนึ่งพวมท่อนฟืนเป็นกลองอยู่ฟืนบางด้นยังยาวโพด แม่เ่าพยายามเฮ็ดเป็นด้นสั้นเพื่อสะดวกในการขวนเมื่อเฮือนลีงแนมเบิงเข้าหนึ่งใจคิดอย่างอ้างอยู่แล้วว่าตนเองไม่มีแทดีๆและบันนี้โอกาสมาหอดแล้วดังนี้มันจึงว่าว่าเออนี่แมทเฮาคอยมีมีแทคอยมีไม่มแทค่ม่ม,มดีพี่เลือกได้ให้เจ้ายืนตัดฟื้นก็ได้ ไม่เท่าดีใจอย่างใหญ่แล้ว้าว้าขอบใจหลายๆด้ยิ่งวาวแล้วเราก็เริ่มต้นเอามีแถตัดฟืนย่นเนาะมีแถบอมแมนของสำรับตัดฟืนแต่งนี้บ่ท่านพ่อเขามีแถกลุยทั้งบานหลายบอนเป็นแขวกักซาก เมื่อลิงเห็นเป็นจังสั้นมันกอดใจให้ขึ้นวืวมือทางว่าทางไเม่นถาว,าวะห้อยเจ้าเฮ็ดยังจังสั้นมีแถ้คอยบานมดจะต้องเอาทรงคอยขึ้นให้มันคือเกาถ้าบอดังนั้นจะต้องเอาฟืนทั้งหมดให้คอยกแ็แท้ล้วว่าเม่ถาวรอาจแปลงให้มีแถ้คือเกาได้ดังนี้แทนที่จะเห็น่นั้นเราเลยเอาฟืนให้ลิง แล้วลิงถอยก็เอาข้าวปลาเป้ฟื้นไปพร้อมบึงมันเป็นตาหัวอีหลีเมื่อมันหางก,กินแต่มันก็พอใจหลายที่ได้ฟืน้นจนเริ่มคิดเรื่องห่างตัเองมาเวลานี้ลิงไปพ่อไเถ่าอีกคนหนึ่งที่พ่มเห็ดขนมปังอยู่บัดน,นี้ลิงมักขนมปังหลายกว่าสิ่งอื่น และอยากกินเป็นด้านดินดังนี้มันจึงว่าว่าเออนี่แม่เท้าคอยมีฟื้นคักได้ทั้งแห่งดีให้เจ้ายืมก็ได้เพื่อเอาไปอบขนมปังแม่เท้าคนนี้ก็ดีใจยังไงเพราะว่าฟื้นที่เราใส่อยู่นั่นยังเย่เขียวๆและไมาบ่บดีขอบใจลลายเดลิงแม่เทาวา่า แล้วก็เอาฟืนน้ำลิงใส่ตะไฟแบบน,นี้ฟืนไหม่ดีและห้อนไว้ไฟก็หุงแจ้งสว่างลิงยืนบึงจนขนมฝังสุกดีทุกก้อนโท้จังแม่มันหอมเป็นตะกินแท้เลี้ิงยืนบึงทั้งเรียสุกแมแมแในที่สุดแม่เถาก็เริ่มเอาขนมออกจากเตา มหอดคันนี้ฟื้นไม่เป็นเท่าทานไปหมดแล้วเมื่อลิงเห็นดังนั้นมันก็ใจให้ขึ้นวืวือห้วยเจ้าเห็นอย่างแกงสั้นฟื้นคอยเบลือจักดีมันว่าจะต้องเอาสรงขึ้นคอยให้มันคือเกาถ้าบอกดังนั้นจะต้องเอาขนมปังทั้งหมดให้คอย แต่สิแหงเอาฟื้นสูงขึ้นจังได้แม่ท่าว่าเจ้าเห็นตัวไฟใหม่หมดแล้วซอยพ่ได้เจ้าต้องเอาสรงขึ้นค่อยถ้าบ่ดังนั้นเจ้าต้องเอาขนมปังทั้งหมดให้คอยก็แทนและว,ว่าแม่ท่าว่าอาจเปลี่ยนแปลงท่าวทานให้เป็นฟื้นได้ดังนี้เพื่อเป็นเกิรทดแทนเราเอาขนมปังให้ลิงไปทั้งหมด โดยเอาออกมาจากเตาห้นทอนแตะยองกันไว้ในซามแล้วลิงถอยก็เข้าป่าไปเมื่อถือซามขนมทั้งอย่างทั้งกินขนมอันแสบซ้อยไปนำเบิ่งมันเป็นตาหวยหลีเมื่อเห็นหางกินแต่พอมันมัวกินขนมมันก็เลยลืมคิดเร่องหางตัวเองมาเวลานี้ ลิงไปพ่อพราเาคนหนึ่งที่พ่วงถือข้องนวยงามเห็ดด้วยทองเหลืองมันว่าอยู่ในใจว่าบัดนี้เห้งสิพิลึกคันมีของแล้วน,นี้พ่อว่าบนาใดก็จะฟังความเฮาขนมผังก็ยังมีเหลืออยู่ดังนี้มันจึงว่าขาคืนว่าเออนี่พ่อเท้า คอยมีขนมปังแซบๆได้คอยคิดว่าสิขอแลกกับข้องเก่าๆของเจ้าสันดกว่าแล้วมันก็เอาขนมปังให้พอเทาซีบึงพอเทากินขนมแซบหลายแล้วเ,เลยอยากได้ตืมล้ว่าวาตกลุงตัวเจ้าเอาของไปพอเทเองก็เสียเอาขนมแล้วลิงถอยก็จับเอาของ และปีนขึ้นต้นไม้ต้นที่สูงที่สุดปีนขึ้นไปตับงาไม้จนงาก่องลงเบางมันเป็นตะหัวอีนี้เมื่อมันหางกินแต่มันก็พุ่มใจในตัวเองเอาแท้อาวาที่มีทางข้องจนเริ่มคิดเรืองหางตุเองมันเริ่มตีข้องหวานแหงแหังท้งห้องเพลงสนั่นปา มันห้องแหงขนาดจนว่าเลิ้งทุกตัวในป่าได้ยินนี่เป็นเพลงที่มันห้องคอยคือเลี้ยงน้อยงามนาหักเก่งที่สุดในแผ่นดินมีข้องเสียงมวนในมือคอยคือหัวนาวุงดุตีมงมงมง,องคอยมีหางงามเป็นกอดอซึ่งขอแรลกก็มีแถมาได้แล้วก็เอาไปแลกกบฟืน มีฟืน้ในมือเลยถือไปแลกขนมแล้วก็จมไปแลกข้องเป็นข้องทองงามอองตองมองมงมงจังแหวนลิ่งถอยตัวนี้ห้องได้ห้องดีทั้งบึงเป็นตาหัวอีลีเวลามันแกว่งหางกิ้นอยู่บอสูงๆบนที่ลิ่งตัวอื่นๆเหลียวเห็นเต็มตาแต่ว่าเสียงมง่งข้างสุดท้ายนั้นมันตีแหงหลาย จนมันเองต๊กจากกุ้งไม้ลงไปถึงปลาหนามบนไมอีกแล้วลิงตัวอื่นๆ้นากันหัวอ๊กแก,ก,ก,กทั้งสอยกันถอดหนามออกให้มันนับแต่นั้นมาหมูล่ลิงทั้งหลายเลยื่อนมันว่าเลื่งหางกินและมันกกมูลเรื่องเรื่องหางกินของตนเองอีงจากเธอ